สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะเพจโค้ชเดือนสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะทุกคน วันนี้นะคะสำหรับคนมือใหม่เริ่มต้นทำออนไลน์ค่ะทุกคนคะโอ้โหนะคะคีย์เด็ดคีย์แพงที่เดือนจะมาฝากวันนี้นะคะ คุณต้องรู้3สิ่งนี้ค่ะ คุณต้องรู้3สิ่งนี้ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นทำออนไลน์ค่ะ แล้วคุณจะรอดนะคะเมื่อคุณรอดแล้วนะคะ เดี๋ยวความรวยมันจะตามมาเอง อ่ะนะคะ3สิ่งนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ ขออนุญาตแบ่งปันสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอเปิดเพลงรอนะคะ
มาสปืนสปาร์ตกันหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีตรงนี้เลยนะคะ ทั้ง111ท่านนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปได้เลยนะคะ
เร็วมาอย่ามัวช้า
ให้มันสปือสปากันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย
มา enjoy ปล่อย
อ่ะทุกคนค่ะนะคะสำหรับใครมือใหม่ทำออนไลน์นะคะ เชิญช่องนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ คีย์เด็ดคีย์แพงนะคะ ที่มาแบ่งปันวันนี้นะคะ รับรองนะคะ ใครปลดล็อกตัวเองได้นะคะ ก็จะเป็นแบบเดือน <laughs> เพราะวันนี้นะคะ ส่วนหนึ่งที่เอามาแบ่งปันนะคะ ก็เราเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นด้วยนะคะเราเองก็ผ่านจุดนั้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แบ่งปันสักครู่นะคะ ทุกคนค่ะ
ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดี๋ยวไม่ทันเขา
มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน เช็คภาพเช็คเสียง ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
สิครับลุกขึ้นมาเร็วครัน ความสุขวันเป็นของเราทุกวัน
สร้างสวรรค์ในหัวใจ
ใจเธอยังสู้ไปปล่อยใจให้สปืนสปา
เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันสักครู่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีคุณแนนนะคะ สวัสดีคุณนัทนิชาค่ะ สวัสดีคุณกาญจนานะคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ อยู่ด้วยกัน100 กว่าท่านตรงนี้นะคะ โอ้โห มากันเร็วมากนะคะ จืดจืด นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันสักครู่จ้าพี่น้องจ้า
มาสปาที่จ้ากันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วที่เรา อย่ามัวนั่งซึมเดี๋ยวไขมันเข้า
นะคะขออีกนิดนึงนะคะ
ปรับเปลี่ยนชีวิต
เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ
กันสิจ๊ะ
มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน
ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างจังหวะให้หัวใจ
อ่ะมา ปล่อยใจให้สปือสปา อ่ะเริ่มเลยค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะมากันเยอะแล้ว100 กว่าท่านตรงนี้ <laughs> นะคะ อ่ะนะทุกคนขานะคะสำหรับใครที่นะคะอยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์หรือเพิ่งเริ่มเข้ามาทำออนไลน์ใหม่ๆนะคะหลายคนอาจจะมองว่ามันยากนะคะ หลายคนอาจจะมองว่ามันยากนะคะแล้วณยุคนี้นะคะ 4G ที่ 5G ก็มาแล้วนะคะเวลาเราเข้ามาทำออนไลน์นะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้นะคะเข้ามาเรียนรู้นะคะการตลาดบนโลกออนไลน์นะคะ กับครูโค้ชหลายๆคนนะคะ ทุกคนเลยแทบจะทุกคนเลยนะคะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะทุกคนบอกเหมือนกันหมดเลยค่ะว่าคุณต้องออกหน้ากล้องนะ คุณต้องสร้างตัวตนนะ ทำไมต้องออกหน้ากล้องทำไมต้องสร้างตัวตนวะ กูไม่กล้าออกกล้อง <laughs> นะคะ นะคะอันนี้คือเดือนนะคะเดือนเคยเป็นมาก่อนนะคะลืมแนะนำตัวไปเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะชื่อเดือนนะคะเรียกว่าโค้ชเดือนก็ได้นะคะปัจจุบันนะคะเดือนก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะแล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์นะคะแบรนด์ TSW กับครูสิตาด้วยนะคะแต่วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะของการเริ่มต้นทำออนไลน์นะสำหรับใครหลายคนที่เฮ้ยอยากจะเข้ามานะคะยิ่งตอนนี้วิกฤตโควิดนะทุกคนค่ะนะคะแถวบ้านเดือนก็ลามมาแบบ บอกเลยนะคะข่าวกระพือมากก็คือเปิดเทอมได้2วันนะจ๊ะแม่จ๋าเปิดเทอมได้2วันค่ะคุณขานะคะ มีคนมาจากชลบุรีนะคะมาแบบประมาณหลายคนเลยอะ เกือบ10กว่าคนอะ แล้วเขาเข้ามาแล้วคือเขาไม่ยอมกักตัวเขาไม่ยอมนู่นนี่นั่นแล้วปรากฏว่าพอไปตามพบผู้ติดเชื้อค่ะอันนี้เล่าให้ฟังนะแต่เราไม่อยากจะขยายเรื่องลบแต่เล่าให้ฟังว่า พอ ข่าวมันกระพือแล้วมันลามมาอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะจากที่ใครก็คนในชุมชนก็ไปมาแบบหลั่นล้าไม่ได้อะไรมากนะคะแบบระวังตัวแต่ก็คือแบบมันไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้ปรากฏว่า 2-3 วันนี้หลังจากพอโรงเรียนรู้ปุ๊บนะคะโรงเรียนปิดกันระนาวเลยค่ะเปิดเทอมได้2วันปิดทันทีนะคะส่งเด็กกลับบ้านแทบไม่ทันนะคะแล้ว ในตลาดนะคะคือเงียบมากทุกคนเงียบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเข้าใจว่าทุกคนกลัวนะคะดังนั้นวันนี้โอกาสเดียวนะคะที่เราจะสามารถไปต่อได้และ สร้าง ความเป็นอยู่ให้เรายังคงที่และดีขึ้นได้นะคะก็คือโลกออนไลน์เท่านั้นค่ะนะคะดังนั้นวันนี้นะคะ เดือนเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีวิกฤตโควิดกระทบกับธุรกิจออฟไลน์เหมือนกันนะคะจึงตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้ทำออนไลน์นะคะ แต่ถามว่าคนที่โคตรกลัวกล้อง <laughs> เป็นคนหนึ่งที่โคตรกลัวกล้องเลยทุกคนนะคะก็ไม่รู้ว่ากล้องมันทำอะไรให้นะ นะคะเราก็ไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะกรีดเลือดออกมานะคะความกลัวก็ไม่ได้อยู่ให้เราเห็นแม้แต่เศษเสี้ยวของเซลล์เลือดเลยนะทำไมมันถึงได้กลัวแบบนั้นนะคะอ่ะทุกคน นะคะ ก็เลยอยากจะออกมาแบ่งปันวันนี้ว่าเฮ้ยสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำออนไลน์นะคะแล้วเข้ามาณยุคนี้ทุกคนบอกให้สร้างตัวตนทำไมเราต้องสร้างตัวตนนะคะถ้าวันนี้คุณมีทุนมหาศาลนะคะหลายสิบล้านหลายร้อยล้านอ่ะคุณจะไม่สร้างตัวตนก็ได้นะคะคุณก็ไปจ้างดาราเน็ตไอดอลในการทำธุรกิจนะคะแล้วก็อาจจะไปใช้วิธียิง ad โฆษณา ยิง ad โฆษณาก็ได้นะคะแต่บอกเลยว่ามันต้องใช้งบประมาณในปริมาณสูงมากนะคะดังนั้นวันนี้การตลาดที่ถูกต้องและยั่งยืนและคนเชื่อถือมากที่สุดก็คือ personal branding หรือการสร้างตัวตนบนออนไลน์นะคะ ส่วนการที่ เมื่อเราสร้างตัวตนแล้วนะคะการยิง ad หรือการจ้างดาราเน็ตไอดอลนั่นคือมันกลายเป็นปัจจัยเสริมนะคะปัจจัยเสริมไปเลยนะคะยิ่งถ้าเราสร้างตัวตนด้วยแล้วเรายิงรู้วิธีการยิง ad ที่ถูกหลักถูกวิธีโอ้โหทุกคนค่ะ แม้จะ รวยไม่รู้เรื่องนะคะ สุดยอดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะทุกคนค่ะคนที่กลัวนะคะคนที่อยากเริ่มต้นทำออนไลน์ใหม่ๆนะคะเดือนจะบอกให้ฟังค่ะเมื่อคุณรู้3สิ่งนี้คุณจะก้าว เข้ามากล้าที่จะก้าวเข้ามาทำออนไลน์กล้าที่จะออกมามันหน้ามันโหนกมันโซ่มันเอวมีความมั่นใจมากขึ้นเหมือนเดือนนะคะนะคะ ใครนะคะฟังไลฟ์นี้แล้วมีความกล้านะมาเริ่มต้นออกหน้ากล้องด้วยกันนะคะเดือนนี้ปฏิญาณตัวเองไว้เลยว่าตัดสินใจแล้วว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะ ออกมาหน้ากล้องต่อเนื่องกัน21วัน สาบานเลยนะคะสาบานเลยนะคะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นค่ะทุกคนค่ะ ใครเข้ามานะคะขอบคุณมากนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะอ่ะเมาส์มอยต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคนค่ะ3สิ่งนี้ถ้าคุณอุ้ยถ้า
เมาส์มอยต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคนค่ะ
สักครู่ค่ะสักครู่อ่ะถ้าคุณรู้3ข้อนี้นะคะคุณจะกล้าออกมาอยู่หน้ากล้องกล้าเข้ามาใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์นะคะเพื่อสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับชีวิตและครอบครัวคุณใหม่แน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ค่ะบนโลกออนไลน์นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆ คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆ ทุกคนคะความสำเร็จมันเริ่มจากความสุขความสนุกสนาน ความสำเร็จมันเริ่มจากความง่ายค่ะ โอ้โหเดือนได้ฟังคีย์นี้นะบอกเลย ต่อมโง่แตก <laughs> ต่อมความกลัว ต่อมความคิดเยอะแตกเลยนะคะเพราะเดิมนะคะเดิมเดือนเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะคิดยิบคิดย่อยคิดถี่คิดถ้วน ย่อยขนาดนะคะย่อยย่อยนะคะจะทำอะไรก็คิดนู่นคิดนี่นะคะคิดแบบซ้ายขวาหน้าหลังยิ่งกว่ากระจกแปดเหลี่ยมแปดทิศอีกนะคะทุกคน นะคะมันเลยทำให้ ความคิดของเดือนเองเนี่ย มันมาขัดขวางนะคะในสิ่งที่เฮ้ยเราอยากจะทำแต่เราไม่กล้านะคะเพราะเรากลัว นะคะไอ้เจ้าความคิดเนี่ยนะคะเราคิดเยอะนะคะเราคิดว่าเฮ้ยมันจะดีเหรอ มันจะทำได้เหรอวะ เฮ้ยคนอื่นเขาจะว่าเราไหมไอ้คนอื่นเขาจะมองยังไงเอ๊ะเราออกมาแล้วเราจะ พูดอะไรอย่างนั้นมันจะดีไหมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะคะกลายเป็นว่าไม่ลงมือทำสักทีอันนี้คือประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อเราไม่ลงมือทำนะคะผลมันก็ไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ทุกการลงมือทำของเรานะคะถ้าเราใส่คีย์แล้วเราคิดว่ามันสนุก นะคะทุกการลงมือทำของเราเราย้อนไปนึกเลยว่าเฮ้ยเราเหมือนเด็ก5ขวบนะคะที่เล่นยังไงก็ไม่เหนื่อยนะคะให้เราใช้ความรู้สึกนั้น เอามาลงมือทำในสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วเดือนลองย้อนแกะรอยนะคะในสิ่งที่เราเคยประสบความสำเร็จมาเดือนเชื่อว่าทุกคนเคยประสบความสำเร็จมาในชีวิตหลายครั้งค่ะ แต่คุณ อาจจะลืมมันไปแล้วหรืออาจจะไม่ได้นับมันหรืออาจจะมองมันไม่เห็นเพราะว่าคุณใส่คีย์ความกลัวความยากในสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำมาก่อน เดือนลองย้อนกลับไปว่าเฮ้ยสมัยก่อนที่เป็นนักพนักงานประจำตอน อยู่โรงพยาบาลตอนอยู่ห้องยาครั้งแรกที่ฉันจ่ายยา นะคะเรียนจบเภสัชมาครั้งแรกที่ฉันก้าวเข้ามา จ่ายยาให้กับคนไข้ ฉันกล้าที่จะทำ ฉันกล้าที่จะทำโดยที่รุ่นพี่ไม่ได้ตาม ตอนแรกคือเข้าไปวันแรก2อาทิตย์แรกเขายังไม่ทำ เขาให้เราไป เขาเรียกว่าเช็คยารอบแรกก่อน first check ก่อนนะคะแล้ว second check คนเช็คคนที่2ก็คือเภสัชที่เขาจะจ่ายหน้าเคาน์เตอร์ให้กับคนไข้นะเราเข้าไปทำงานใหม่ๆเราไปช่วยด้านหลังก่อนเช็คยารอบแรกก่อนนะ ก่อนจะถึงมือคนไข้รุ่นพี่จะเช็คอีกรอบและเป็นคนจ่าย นะคะถามว่าเฮ้ยครั้งแรกมันกลัวไหมวะ มันกลัวมันกลัวมันกังวลกลัวแบบเฮ้ยกลัวพูดไม่รู้เรื่องกลัวจ่ายยาผิดกลัวเช็คยาผิดกลัวดูกลัวนับไม่ครบกลัวนู่นกลัวนี่กลัวแบบกลัวที่ต้องพูดกับคนไข้กลัวไปหมด นะคะแต่แล้วค่ะพระเจ้าก็ส่งโอกาสมาให้เดือนได้พิสูจน์ความกล้าของตัวเอง และแล้วพระเจ้าก็ส่งโอกาสมาให้พิสูจน์ความ กล้าในหัวใจของเดือนเองนะคะนั่นก็คือคนไข้มันเยอะมากนะคะวันที่3คนที่ไปทำงานคนไข้มันเยอะมากเยอะแบบคือเอาไม่ทันทุกคนนะคะเอาไม่ทันนะคะก็เลยต้อง จากที่ปกติจ่ายยากัน3คนก็เลยต้องเรียงกันเป็นตับประมาณ 6-7 คนเพื่อช่วยกันเคลียร์คนไข้เพราะมันมาแบบตูมเดียว ตูมเดียว <laughs> ทุกคนเข้าใจไหมใครเคยไปโรงพยาบาลจะรู้สึกจะรู้ได้นะช่วงเวลาพีคคือช่วงประมาณ 10 โมงเป็นต้นไปนะคะจนกระทั่งถึงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะเป็นช่วงเวลาที่หมอทุกคนนะคะที่ไปลาวอร์ดมาแล้วนะคะแล้วก็ที่มาจากบ้านนะคะจะมารุมกันที่ OPD คือผู้ป่วยนอกแล้วก็จะมาแบบว่าตุบตับตุบตับตุบตับนะคะแล้วสุดท้ายก็จะมาที่ห้องยานะคะ <laughs> มันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ในเมื่อคนไม่พอค่ะนะคะรุ่นพี่ก็ เปิดทางให้เราเลยค่ะบอกว่ามึงต้องมาทำนะคะมึงที่อยู่ข้างหลังอ่ะมึงต้องออกมาช่วยเจนจ่ายยาแล้วมึงอยู่ไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นครั้งแรกค่ะที่เราเดือนได้ก้าว ผ่านความกลัว นะตอนนั้นกลัวยังไงก็ต้องทำถ้าไม่ทำ ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนไล่ออกอ่ะทุกคนจริงไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นค่ะเมื่อทำไปแล้วครั้งแรก ผ่านความรู้สึกครั้งแรกไปแล้วมันแบบเฮ้ยมันโล่งอะทุกคนมันโล่งใจมากแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยกูทำได้อะมันตอกย้ำกับตัวเองไปอีกว่ากูทำได้เว้ย หลังจากนั้นไงคะ ก็จ่ายยาน้ำไหลไฟดับเลยค่ะ <laughs> และอะไรที่เราไม่รู้เราก็พยายามไปศึกษาเรียนรู้ นะคะไม่รู้คือไม่ผิดนะคะเราก็ขยันมากขึ้นหลังจากนั้นมันก็เฮ้ยเม็ดยาอะไรเราต้องไปดูให้แม่นมากขึ้นลายมือหมอเราต้องไปฝึกอ่านมากขึ้น นะคะอะไรอยู่ตรงไหนเราต้องไปเดินดูให้เยอะขึ้นอะไรไม่รู้เราต้องไปถามรุ่นพี่ เพราะฉะนั้นค่ะถ้าวันนี้นะคะคุณเข้าใจว่าความสำเร็จเท่าเริ่มจากความสนุก คุณลงมือทำด้วยความสนุกและคุณใส่คีย์ให้มันว่าเฮ้ยแม่งง่ายว่ะ มันง่าย มันสนุกและอะไรที่ไม่รู้ฉันก็เรียนรู้และพัฒนาได้ นะคะเนี่ยพอมานั่งแกะตื่นรู้เลยบอกทุกคนเอามาแบ่งปันทุกคนนี่เดือนก็ตื่นรู้เลยนะ คือสามอย่างเนี่ยใส่คีย์แล้วย้อนกลับไปตอนวินาทีที่เล่าให้ทุกคนฟังเมื่อกี้ณตอนนั้นณวินาทีนั้นที่ก้าว ผ่านความรู้สึกการจ่ายยาครั้งแรกเราก็ใช้3สิ่งนี้นะเราก็ใช้3สิ่งนี้นี่หว่าหลังจากนั้นยิ่งทำยิ่งมันยิ่งทำงานยิ่งสนุกยิ่งมีความสุขยิ่งได้คุยกับคนไข้ยิ่งรู้สึกมันรู้สึกสนุกชอบชอบชอบ นะคะเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็ขึ้นเวรกระหน่ำ summer sale เลยด้วยความสนุก นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะอยากให้ทุกคนนะคะใส่ key นี้เหมือนกันเดือนเองตอนเข้ามาทำออนไลน์ก็กลัวนะคะทำลุ่มๆดอนๆทำแบบทำทำหยุดหยุดนะแต่ตอนนี้สาบานละ สาบานไว้เลยนะคะว่าจะทำอย่างต่อเนื่องจะออกหน้ากล้องติดต่อกัน21วันขึ้นไปค่ะนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ เริ่มต้น นะมาเริ่มต้นพร้อมกับเดือนเลยก็ได้นะคะออกมาแบ่งปันออกมาพูดในสิ่งที่คุณชอบคุณถนัดก็ได้ นะคะไม่ต้องเครียดอย่าคิดเยอะนะคะ พร้อมกดกล้องไลฟ์เลย <laughs> ไปคลายอารมณ์ให้สนุกนะคะแล้วก็กดกล้องไลฟ์เลยนะคะอันนี้ข้อแรกคิดไว้เสมอว่าความสำเร็จ มันเริ่มจากความสนุกความง่ายนะคะในหัวของเราคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆนะคะ ข้อต่อมาค่ะโอ้โหถ้าคุณรู้ข้อนี้คุณจะรีบกระโดดเข้ามาบนออนไลน์เลยนะคะความดังเท่ากับความรวย ใครอยากรวยบ้างคะทุกคนคะใครอยากรวยบ้างนะคะ ทุกคนอยากรวยนะคะ แล้วบอกเลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเป็นทางหนึ่งที่เราจะต้องเอาตัวเองเข้ามาแล้วแหละโดยเฉพาะธุรกิจออฟไลน์แบบเรานะคะเราจะรอกินบุญเก่ามันไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> นะคะความสำเร็จเท่ากับความรวย ไม่ใช่ความสำเร็จเท่ากับความเริ่มจากความสนุกและข้อที่2ความดังเท่ากับความรวยค่ะ ถ้าวันนี้ คุณสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะใหม่ๆคุณก็ ใหม่ๆก็ไม่เป็นไรนะคะออกมาบ่อยๆซ้ำๆนะคะเริ่มทำไม่ต้องรอ perfect นะเพราะเดือนเป็นคนหนึ่งที่เคยรอ perfect รอความพร้อมแล้วมันก็เลย อย่างนั้นไงทุกคนอย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละนะคะคิดเยอะนะคะกลัวไม่ดีกลัวอย่างนั้นอย่างนี้นะคะตอนนี้ไม่คิดละ ทำเลยนะคะแล้วเราพัฒนาเอาแล้วเราพัฒนาเอา นะความดังเท่ากับ ความรวยนะคะเริ่มต้นวันแรกไม่มีใคร perfect ไม่มีใครดี 100% นะคะคำว่า perfect ไม่มีอยู่จริงนะคะ เมื่อเราพัฒนาตัวเองให้ดูดีขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะพูดเก่งขึ้นเรื่อยๆพูดทุกวันเดี๋ยวพูดเก่งเองนะคะเดี๋ยวเงินมันจะมาเองนะคะเดี๋ยวสายตาคนมันจะถูกดึงดูดมาที่ช่องของเราเอง นะคะ พูดได้เพราะว่าประสบความสำเร็จจากการปั้นช่อง TikTok แล้ว <laughs> ทุกคนค่ะตอนนี้เป็นดาราดังบนช่อง TikTok แล้วนะคะ <laughs> นะคะ ดังนั้นค่ะเมื่อความดังนะคะมาพร้อมกับความรวยนะคะเราก็ต้องรักและเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะนะคะแล้วเราจะสามารถแย่งสายตาของใครหลายๆคนนะคะให้มาหยุดดูที่เราได้ไลฟ์แรกๆไม่ต้องคาดหวังค่ะ ไลฟ์แรกๆไม่ต้องคาดหวังค่ะเดือนก็ไม่เคยคาดหวังนะคะออกมาให้ค่ะ เขาจะดูเราไม่ดูเราไม่เป็นเรื่องของเขานะคะ จิตตั้งต้นของเราคืออยากออกมาแบ่งปันแล้วอีกข้อหนึ่งก็คือเราได้ฝึกฝนตัวเองด้วยนะคะอ่ะ ข้อที่3นะคะเมื่อความดังมาแล้วนะคะคุณจะพบกับอุปสรรคในหลายๆเรื่องนะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะเจอความคิดเห็น ในเชิงลบ นะคะแล้วคุณจะจัดการกับมันอย่างไรนะคะ ข้อที่3ค่ะเราต้องยืนหยัดและไปต่อ เราต้องยืนหยัดและไปต่อนะคะวันนี้ค่ะคุณต้องรู้ไว้เสมอว่า ไม่มีคนชอบเรา 100% และไม่มีใครเกลียดเรา 100% และเราไม่สามารถทำให้ใครมาชอบเราได้ทุกคน ดังนั้นค่ะวันนี้ คนที่ชอบเราเขาก็จะเข้ามาหาเราเอง คนที่ไม่ชอบเราเขาก็ไม่ดูเราเขาก็ไปดูคนอื่น แต่คนมันเยอะแยะเยอะมากค่ะทุกคนนะคะเยอะมาก เดือนเพิ่งเก็ตเลยตอนไปเล่น TikTok นี่แหละ คนมันเยอะมากจริงๆทุกคน นะคะ คนมันเยอะนะคะแล้วถ้าเราเข้าไปดูตามกลุ่ม Facebook เนี่ยเราจะรู้เลยว่าคนบนโลกออนไลน์ทั่วโลกมันเยอะแยะมากนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้แน่นอนค่ะการออกมาสร้างตัวตนการออกมาไลฟ์สด การที่คนกระโดดเข้ามาใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์มันเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนยุค 3G 4G ที่คนออกมาไลฟ์สดไม่เยอะนะคะ วันนี้ค่าการมองเห็นนะคะของแต่ละแพลตฟอร์มนะคะเขาก็ ไม่ได้เปิดเยอะเหมือนตอนแรกๆนะคะเพราะว่าเขาก็ทำตามสัดส่วนของแพลตฟอร์มที่เขารองรับได้นะคะเพราะคนมันเข้ามาเล่นเยอะๆๆเขาจะปล่อยฟรีเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ได้ละเดี๋ยวระบบเขาจะแบบว่า <laughs> ล่มไปกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเฉลี่ยไปแต่คนมันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณลงมือทำยืนหยัดไปต่อไม่ว่าจะเจออะไรคนไม่มีคนดู ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนตัวเองนะใครจะไปรู้ว่า คำพูดของคุณหรือไลฟ์ของคุณที่คุณออกมาแบ่งปันเรื่องเนี่ยอาจจะไปเตะตาโดนใจแล้วสร้างแรงบันดาลใจกำลังใจให้กับใคร หลายๆคนก็ได้จริงไหมคะ เหมือนเดือนอะมีคนดูคนเดียวเดือนก็จะไลฟ์ แต่ความเป็นจริงคืออะไรความเป็นจริงก็คือเราไม่สนใจนะคะ ยอดคนดูเป็นเรื่องมายา แต่ถ้ายอดเงินไหลมาคือเรื่องจริง โอ้ยคมมากแม่ <laughs> เพราะฉะนั้นค่ะ นะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ออนไลน์แล้วกำลังกล้าๆกลัวๆนะคะก้าวออกมาเถอะนะคะเดือนก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วและนับจากนี้ค่ะสัญญากับตัวเองไว้เลยนะคะว่า จะออกมาสร้างตัวตนบนออนไลน์อย่างต่อเนื่องออกมาแบ่งปันทุกคนในเพจนี้นะคะความรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์ที่เดือนมีนะคะ ก็จะเอาออกมาแบ่งปันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะไลฟ์สั้นสั่นสะเทือน <laughs> ใครบอกคะดิฉันบอกเองค่ะ นะคะวันนี้นะคะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับมือใหม่นะคะมือใหม่มือเก่าก็ได้นะคะที่อยากจะออกมาหน้ากล้องแล้วสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ ใครที่ยังไม่กล้าก็ออกมาไลฟ์สดด้วยกันนี่แหละ <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้ ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะในทุกๆสิ่งที่คิดที่ฝันที่ลงมือทำด้วยหัวใจอย่างเต็มที่นะคะวันนี้โค้ชเดือนไปแล้วนะคะทุกคนค่ะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย